อันนี้ก็
ออเดอร์จากผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณอะไรเด้อจากอุดหนุนสาวมนสองร้อยยี่สิบบาทโอนเงินใหม่เอาไปให้พ่อใหญ่พงเขาก็เย็บสองคงคงละร้อยบาทพี่น้อง
เออปัง น้องทอง
นะคะเป็นยี่สิบบาทก็ยังไงค่ากัน
ทางนั้นก็กำลังถ่ายทำทางนี้ก็ถ่ายทำเนอะ
ฟังมัน ยักษ์มาไหนเนี่ย ถ้าใครอุดหนุนลูก
โอ้ขักอันนี้
สองร้อยก็ต้องเป็นสองร้อยสี่สิบเพราะว่าเข้าร้านเขาก็หักเอายี่สิบบาทอันนี้บอกไว้ก่อนนะมันคนบ่ได้เด้อแล้วสารที่รถเขาเลยบ้านเขาก็ พันละยี่สิบห้าร้อยหนึ่งก็ยี่สิบสองร้อยก็ยี่สิบร้อยหนึ่งก็ยี่สิบนะคะบอกไว้ก่อน แม่แล้วค่ะ ก็ทำทะเลสอง
ของกินมีหลากหลายลูกค้ามาก็เลือกกินข้าวพื้นตำก็มีหมดทั้งมีทั้งตำทั้งยำพี่น้องเลย มีทั้งไข่นกกระทา
มันสิเบิดอีกอะไรนี่นะมันสิได้เบิดจะเว้นเด่นแล้วมื้อเนี่ยสิได้เมื่อนอน
มีทั้งไข่ลูก เออสิได้คำว่าป้าแล้วมันบอก
เออ เอาก็ไปซื้อมาอีกโลหนึ่ง
คือเราขายตำถลอกทะเลขกหนึ่งหาสิบสองขกกระแสนหนึ่งแหละเกือบสองร้อยแหละเนาะพี่น้อง
เบิด อย่ามาเว้าได้บางมันคนขายเบิด
อ้นผัด
ขายเบิด
เพื่อจะได้ร้อยหนึ่งอ้นต้องขายอ่า จากไม่วะ โอ้ย
ไม่เออมันก็
กินมันห่อนๆก็แซ่บ
ทำรวมกันไปเลยจ้ะ
ขายดีอยู่กับมือแล้วมันน้ำมือห่อนนี่ขายตำดีเลยแหละ มันห่อนเนาะใครก็อยากกินได้อากาศห่อนเลยอยากตำน่ะ
มาแล้วมากอดคอยรถเลยพี่น้อง คิดทอดลุงมาเด้เนาะมาแล้วมากอดเราเด้หมดเลย เอาเอานี่ลุงมีลูกค้าอะไรเห็นว่าสองโคกแหลกเลยนะแหกหมานเลยล่ะ
ขายคลอ
เออแต่ว่าลูกค้าต้องนั่งถามแม่ค้าเตรียมท่า
ข้าววันนี้ได้
ได้ขนมแล้ว
ข้าวหรือว่า
บอแล้วก็อันขับรถ ดินว่านลูกชายเรามาเจอ
รถเจ้าตากแดดนี่บ่มีเวียกโอนมึงน่ะ
เออ
มีแล้วสั่งว่า
เออเอาเอาเออเอาเพิ่นมาซื้อขนมอยู่นะ โอ้มื้อนี้ แต่เก่ามีคู่มือว่าล่ะไข่นกกระทาหรือเพิ่งมีมื้อนี้ เออมีมื้อนี้เด้อพี่น้องอันนี้คือสินค้าใหม่ นกกระทามาด้วยเดี๋ยววันหลังเอาไข่นกกระจอกเทศมาขายด้วยนะ <laughs> สาวท้องพี่น้องเลย เป็นสาวแล้ว มีคนจับจองหรือยัง น้องทอง มีใครจับจองหรือยัง แม่ค้าน่ะยังไม่ได้ยังเยอะ เออ อ่ ผู้ร่วมมือแม่น้อย คราวนี้จะทำอะไร
แก
แกะกุ้งพี่น้องบาทที่นี่ อย่าลืมเอาหัวไปให้แม่น้อยเด้อ
มันกุ้งน้อยมันกุ้งน้อยน้อย
โอ้บ่ กุ้งใส่พอดีกินมีดก็ยามมันตกใส่เจ้า ให้แกะกุ้งพี่น้องบ่เนี่ยให้นั่งแกะกุ้งก่อนต้องทายพี่น้องเบิ่งเพราะว่า บางคนเพิ่นก็ว่าสามมันจะแกะกุ้งอันนี้บ่คันได้ว่าจะให้ลูกค้าแล้วเพิ่นต้องไปล้างอีกเด้อ
แม่นตรงล่างแกะซะก่อน
แม่นตอนนี้เฮ็ด
ขอต้องมาเห็ดหน้าห้านทีแล้วเพราะว่ายัง ช่วงมันสิเที่ยงแล้ว
อืม
มานั่งเห็ดอยู่พี่ละ
อืม
ว่า
น้องข่อยเขาเอามาอยู่นำพี่น้องแล้วมันระวังเอาเพราะว่า โยมน้องน้องก็ยากบางนี่ บ่รบกวนเรามาในโรงอย่าไปนะ อย่าไปใกล้รถนะอันตรายเห็นไหมน่ะ
การไว้ใส่ยำ
ส่วน ส่วนแม่น้อยเราสบายว่าเรามีน้องท้องนะพี่น้อง เราบ่ได้นั่งเฝ้าคือสาวม่นเด้ ย่ำเขาเลี้ยงผลยังช่วงบ่ายเรายังมา ส่วนมากก็มีแต่น้องท้องละย่างกลับไปกลับมาเพราะว่าของน้องม่นนี่มันเป็นส้มตำมันต้องเฝ้าตลอด ส่วนมากก็เลยมีแต่ สามพ่อแม่ลูกนี่แหละกับนั่งท้อง แม่น้อยแล้วก็ไปหาคลิปเป็นอย่างเรา ตามสไตล์ของเราไป
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอุดหนุนสาวมนสองร้อยยี่สิบบาทพนโอนเงินใหม่เอาไปให้พ่อใหญ่ผงขอกระเทียมช้องทงทงละร้อยบาทเด้อพี่น้อง นะคะส่วนยี่สิบบาทก็จะเป็นค่าบัญชี
อืม
โอนออกจากร้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่น เอฟ ซี โอนเงินเข้ามานี่เขาสิ เขาสิเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ถ้าใครอุดหนุน สองร้อยก็ต้องเป็นสองร้อยยี่สิบเพราะว่ามนต้องโอนเงินเข้าร้านเขาเขาหักเอายี่สิบบาทอันนี้บอกไว้ก่อนนะมนบ่ได้เด้อโอนเข้าบัญชีมนนะมนก็ไปโอนออกห้านนะเขาก็คิด
อืม
พันละยี่สิบห้าร้อยหนึ่งก็ยี่สิบสองร้อยก็ยี่สิบร้อยหนึ่งก็ยี่สิบนะคะ
เออ
บอกไว้ก่อน
อันนี้คือคนละเจ้าครับอันเมื่อเช้าเนี่ยเนาะ
แน่แล้วค่ะ
คนละคนเด้อพี่น้องเด้อ อืมเอาพี่น้อง
สองครกนั่นแหละ
เออตำทะเลทั้งสองครกเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อ่า
ตำทะเลทั้งสองครก
มันสิเบิดอีละไรนี่นะมันสิได้เบิดแต่เว้นเว้นนี่แล้วมื้อเนี่ยสิได้เมื่อนอนละได้ได้เข้าเมื่อฟ้าแล้วเออ
อืม
มันบ่ได้มีการบ่ได้
<laughs> ซื้อใหม่
เอาเขาไปซื้อมาอีกโลหนึ่ง
บ่
อืม
เนี่ยไปทำนะก็ซื้อเนาะ
มันสิเบิดนี่ละได้ท่านผู้ชมเว้ยอย่ามาเว้าได้แบบมันบ่ขายเบิดดอกถ้าขายบ่เบิดบ่มีเงินลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ก็ได้ว่าได้หลายกว่า
เออ
ไปซื้อมาอีก
อันนั้นลวกได้พี่น้องเด้อเอาไปลวก ลวกกุ้งลวกหมึกลวกหยังก็ว่าไป พี่น้องลวก
เอาโอเค มวนแล้วลงกลาง
อืม
ไปเห็ดเพชรเด้อ
อืม
ลวกขดผักอะไรให้ยังบ้างฉันลวกให้
บ่บ่เอาไว้ข่อยเฮ็ดเอง
อืมเจ้าเห็นทั้งเจ้ารถเมื่อกี้
ของแพงนะคะ เนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอจะใส่มือเนาะ
อืม
อันนี้
อ๋ออันตำทะเล
โอ้ยว่าแต่ได้ตอนนั้นก็หาเงินก่อนก็อยู่ซื้อให้แม่น้อยก็ได้
เอฟ ซี เจ้า
เลี้ยงกัน
ม
เอฟ ซี เจ้าก็มีแต่เขาไม่อยากอุดหนุนข่อยเขาอุดหนุนแต่เจ้า
ี เออ
เออข่อยเข้าใจ
เอาวันนี้เนี่ยหรอบ่
นั่นแหละ
ว่าแม่ค้าคนนี้นึกอยากพูดอะไรพูดนะพี่น้องนะ
อันนี้พูดจากใจจริง
อืมโอเค
พ่อ
เอาพี่น้องเอาเอาลวกจะรอน้ำร้อนกันพี่น้อง
พ่อ
อืม อันนี้คือตำอะไรเมื่อกี้ตำตำไปด้วยกันแล้วเนาะ
เออที่ใส่ข้าวปุ้น
อันนี้ใส่ข้าวปุ้นนะทำไม่ใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง ไอ้ดีก็เลี้ยงแม่ล่ะโคกนึงวันยามนั้น
ภาษาเราจะบ่ต้องบอกมัน
บอแม่มอนเรามี เอฟ ซีเลี้ยงเราอยู่แล้ว
บ่ใช้บัตรเสียบนะมาสากโทรศัพท์เออ
อ่า เอาลวกกุ้งได้พี่น้องกัน
นะ สากโทรศัพท์
เอฟ ซีเลี้ยงเราอยู่แล้วอีแม่นะ
อืม
ข่อยมีแต่ เอฟ ซี นางมนต์นางงาน เอฟ ซี ข่อยบ่มี โดยตรง ข่อยข่อยก็คือกันกับ
พี่น้อง
มีอยู่เจ้าเอามา
ให้ผม เอฟ ซี ซื้อฝากเล่า ไปนี่เงี้ยเล่าพี่น้อง เอาหามารับเอานี่ เอฟ ซี มันซื้อมาฝากน้องละ <laughs> พอเจ้าไปใส่
ไปตัดไม้
โอ้เออเอารับเอานี่ไปพอกินน้ำเด้อ อืม เอาขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นนะน้องละ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อครับ
เพิ่นนั่นให้เจ้ามากินนั่น สองถุงถุงละร้อยบาทเด้อล่ะเด้อ แต่พ่อใหญ่บ่อยู่เนาะ เจ้าเฮ็ดงานไฟพอได้หรอวะ เออโอเคโอเคเอา วันนี้ไหว้กลับก่อนเด้อ กินแซ่บๆเด้อ โอเคพี่น้องพี่น้องมาขอบคุณ เอฟ ซี แน่เพิ่นซื้อส้มตำบอกความในใจกับพี่น้องก่อนปิดคลิปเจ้าเนี่ย
โอ้ยดีใจเด้อพี่น้องดีใจเฮาก็ได้ขายอยู่กับมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะหกสองหก กระมวลพี่น้องทั้ง เอฟ ซี แน่เปิดกระซอยหกละร้อยสองร้อยผู้นั่นผู้นี้กินเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมนมนขอบคุณหลายๆเด้อเห็นคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจเด้อพี่น้องเด้อดีใจหลายๆเนาะ
เออ ส่วน ออเดอร์เนี่ยกันสามสี่คก
แม่ออเดอร์มื้อนี้ฮะ เจ็ดหก
อ่าเจ็ดคก สัญจรสองคกไงเนาะ
แม่นจะยัง
เมื่อกี้เขาก็เห็นเล่าเล่ายิ้มใส่ข่อยเล่าครับรถสิบล้อ
เออ
โดนเย็นโอเคพี่น้องลาก่อน ทาง เออเออ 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 เออ เออ ทาง